จองกุก BTS พาทัวร์บ้านใหม่ จองกุก BTS ออกมาไลฟ์สดครั้งแรกของปี หลังจากที่เข้ากรมรับใช้ชาติ ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึง สำหรับซุปตาร์หนุ่มจองกุก BTS โดยเจ้าตัวได้เผยผ่านไลฟ์ว่า ตอนนี้อยู่ในช่วงพักร้อน นอกจากจองกุกจะร้องเพลงให้แฟนคลับฟังในไลฟ์แล้ว ยังได้พาเดินดูบ้านหลังใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ด้วย เจ้าตัวพาเดินชมห้องครัวที่วางขวดเครื่องดื่มไว้มากมาย รวมไปถึงตู้ที่ทำน้ำแข็ง นอกจากนี้ยังพาไปดูบริเวณโซฟา ซึ่งมีทีวีจอยักษ์ติดผนังอยู่ด้วย เรียกได้ว่าอลังการสมเป็นบ้านซุปตาร์จริงๆ ค่ะ และแน่นอนว่าไม่ได้มีการไลฟ์มานาน ทำให้แฟนๆ คิดถึงเป็นจำนวนมาก จบไลฟ์มีคนดูสูงถึง 20 ล้าน เป็นสถิติใหม่ที่ทำได้ในไลฟ์ของ Weverse เลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ